เรามาดูความคืบหน้าของกระทรวงการต่างประเทศสัปดาห์หน้าครับจะเชิญผู้แทนสำนักข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติมาฟังคำชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยเนี่ยแหละครับเพราะว่าที่ผ่านมาสหประชาชาติรวมไปถึงหลายชาติมหาอำนาจตั้งคำถามโดยตรงมาที่ประเทศไทยเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพของสื่อซึ่งคุณเสกวรรณเมธีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าที่เชิญมาชี้แจงครั้งนี้จะไปอธิบายโดยเฉพาะประเด็นล่าสุดที่มีเครือข่ายนักวิชาการสิบกว่าคน เพื่อคือใช้ชื่อว่านักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองยื่นหนังสือถึงสหประชาชาติให้ตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนกับผู้เห็นต่างของรัฐบาลไปยื่น ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี่คือภาพนะครับคุณผู้ชมเป็นนักวิชาการรวมตัวกันและที่ผ่านมาทางคุณเสกบอกว่าประเทศไทยก็พยายามประสานงานกับทางสำนักงานข้าหลวงใหญ่อย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะชี้แจงพัฒนาการสถานการณ์เรื่องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยอยู่แล้วครับ
ค่ะซึ่งในสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะที่ทางคณะผู้แทนไทยมีคุณชาญชาวชัยยานุกิจปลัดกระทรวงยุติธรรมรวมถึงหน่วยงานจากหลายกระทรวงทั้งกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงยุติธรรมรวมถึงสำนักงานอัยการสูงสุดด้วยนะคะก็จะเดินทางไปที่นครเจนีวาไปรายงานทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชนของไทยหรือว่า ยู พี อาร์ คือนี่เป็นการทบทวนสถานการณ์เป็นรายประเทศนะคะภายใต้การพิจารณาของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติก็เป็นไปด้วยความสมัครใจซึ่งในรายงานครั้งนี้นะคะอาจจะรวมถึงประเด็นเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างเช่นที่ไทยเรานะคะมีการเชิญผู้เห็นต่างไปปรับทัศนคติแล้วก็แสดงความเห็นผ่านสื่อออนไลน์ก็ต้องรายงานทบทวนความคืบหน้าแล้วค่ะแล้วก็ให้สมาชิกแต่ละประเทศเขาลงความเห็นกันนี่ก็จะเป็นการทบทวนครั้งที่สองแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เรายื่นเรื่องไปแล้วในช่วงมิถุนายนปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
ค่ะ
ครับที่ผ่านมาทางภาครัฐทางนายกรัฐมนตรีพยายามที่จะชี้แจงกับทั้งทูตานุทูตกับทั้งหลากหลายหน่วยงานด้วยกันเป็นระยะระยะถ้าสังเกตดีๆนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ยแหละครับ